Check, one, two, check, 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 one, two, check, check.
นี่เรามาดูไมค์กันนะครับ ไมค์ Comson ตัวใหม่นะครับ
Check, one, two, check.
เดี๋ยวขึ้นสัญญาณนะครับ
One, two, check, hey, hey, check.
ตัวนี้จุดเด่นก็คือจะมีเป็น
200 เมตร ประมาณ 200 เมตร Check, check, one, two.
ข้างในก็จะเป็นเหมือนแอมป์หลอดนะครับ อยู่ข้างใน
Check.
ภาค power ของไมค์ตัวนี้ก็จะมีเป็นแอมป์หลอด แล้วก็ภาคตีก็จะเป็นแอมป์หลอดนะครับ
Check, one, two, check, hey, hey.
ตอนนี้การทดสอบก็คือประมาณ 500 เมตรครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่ประมาณ 300 เมตร Check, one, two, check, check. เสียงยังไม่เพี้ยน ชัดเจน น่าจะ
นี่นะครับคือไมค์ตัวใหม่ของ Comson นะครับ ตรงนี้เทคโนโลยีก็คือน่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นหลอดนะครับ เป็น power หลอดข้างในนะครับ เป็นแอมป์หลอดอยู่ข้างใน ทั้งภาคขยายแล้วก็ภาคตีนะครับ ไมค์ Comson ตัวใหม่นะครับ